สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 16 เดือน 2 พศ 2569 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูวันที่ 16 นะครับผลออก 55715 ครับผลออก 55715 นะครับก็เข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะนะครับแต่ถ้าว่าใครจับบินนะครับเข้าที่ 57 นะครับ เข้าที่เลข 5 2 ตัวก็เนี่ยเลข 7 ครับ ส่วน 1 ก็มีนะครับ 1 ก็เข้านะครับก็ได้ทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 57 ในชุดวิน มี 57 กับ 15 เนาะนะครับเพราะมันออกเบิ้ล นะครับในชุดวินก็เข้า 2 นะครับ ต่อที่สามัคคี VIP นะครับผลออก 11951 เหมือนกันนะครับออก 11951 สำหรับสามัคคี VIP ของผมหลุดเนาะนะครับก็เน้นที่เลข 5 ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเลขเด่นหลุดนะครับ มี 5 ก็จับไป 2 5 3 5 มา 5 1 ก็ถือว่า เน้นใน 35 เห็นไหมครับ 35 25 มีไป ชุดหน้านะครับ ก็ถือว่าหลุดไปสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับแล้วก็ตัวเจาะวินนะครับ ต่อที่ลาว VIP นะครับผลออก 18491 นะครับ 18491 ครับ เน้นใน 6 ไม่มาเห็นไหมครับส่วนใหญ่จับมาตัวแทนเขาหรือว่าตัวแปรนะครับตัวแทน กับ 6 ระวัง 9 มี 7 ระวัง 1 วันนี้ผมเน้นที่เลข 6 นะครับระวังเลข 9 แต่ผมจับให้ 6 4 เนาะ แต่ครับว่าไล่จับทั้งหมดมันจะเข้าที่ 6 อีก 9 1 นะครับตัวแปรเข้ากับตัวนี้นะครับ ได้ 9119 แต่ถ้าว่าใครวินนะครับวินก็ ถ้าวินตัวที่ผมเน้น 6 หลุดนะครับแต่ถ้าว่าฉันใช้เลข 9 ก็ถือว่าเข้านะครับ มันก็ปวดหัวอยู่ 6 กับ 9 นี่แหละ 7 กับ 1 เนี่ย เน้นตัวไหนเน้นให้ 6 มา 9 เน้นให้ 9 มา 6 เน้นให้ 7 มา 1 เน้นให้ 1 มา 7 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเข้าสามัคคีเนาะนะครับส่วนแนวทางอื่นก็ส่วนใหญ่จะหลุดเลขเด่นนะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่ 17 นะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะนะครับมาตามกันต่อนะครับ ในวันที่ 17 ครับวันที่ 17 เดือน 2 2569กับไปก็เขียนย่อแล้วกันเนาะเป็น ลาวสามัคคี แล้วก็ ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ ลาว VIP นะครับ สามแนวทางเนาะนะครับ แต่ก่อนมาลุ้นกันต่อนะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการนำแนวทางไปใช้ ย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขที่เอามาให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีนะครับวันนี้เลขเด่นผมให้ที่เอาชุดวินดีก่อนนะชุดวินก่อนนะ1 2 8 9 5 7นะครับชุดวินผมยังไม่ได้ตัดเนาะ1 2 8 9 5 7ช่วงนี้ผมปรับสูตรอยู่ก็เลยไม่ได้ตัดเลยลงแบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนแนวทางอื่นนะครับผมก็เริ่มตัดแล้วเนาะนะครับ ผมไม่อยากตัดเราก็ตัดแล้วชอบตัดตัวที่ออกนะ ตัวที่เข้าออกตลอดเลยนะครับ ก็เลยจับไปเห็นทั้ง6ตัวเนาะนะครับ ส่วนเลขเด่น ก็คือเลข8กับเลข9ครับก็เน้นในที่เลข9เนาะตัวเดียว ส่วนตัวเจาะ ไอ้ที่ใครจะเจาะทั้งหมดก็ได้นะครับ เลข9กับเลข8มันโอกาสมาด้วยกันน้อยก็เหลือแค่เลข2กับเลข7เนาะก็จะเป็น ผมจับชุดหน้าแล้วกันเนาะ2ชุดคือจะจับ4เลย9 1 9 2จับหมดเลยเนาะ9 7 9 5แบบ3ตัวผมจับให้ 297หรือว่าจะเป็น197ก็ได้นะครับ ตัวที่เน้นให้ก็จะเป็น97เนาะ97กับ91แล้วกันนะครับผมเน้นใน2ชุดนี้นะครับ จับชุดวินตามนี้นะครับก็จะวิน3ตัวก็ได้2ตัวก็ได้เนาะนะครับ ต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP เลขชุดวินวันนี้ผมให้ที่903478นะครับ903478เลขเด่น ผมมาที่3กับ4นะครับให้ที่3กับ4ก็เน้นที่ เลข4นะครับ ก็4ก็จับ ทั้งหมดเลยเนาะจะเป็น49 40 47แล้วก็48นะครับ ส่วน3ตัว3ตัวนะครับก็จับไปที่0 4 7ครับตามนี้เนาะ ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ4 4 7กับ49นะครับ47กับ49ตัวที่ผมเน้นให้2ชุดเลขเด่นเน้นไปที่เลข4นะครับต่อที่ลาว VIP นะครับชุดวิน ผมให้ที่892431 892431นะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่2กับ4ก็เน้นในที่ เลข4เหมือนกันนะครับใครชอบเลข2จับที่เลข2นะ ว่าจะเป็น4 4 8 4 9 4 3แล้วก็4 1ส่วน3ตัวผมจับให้ที่ ผมมา49กับ41แล้วกันจะเป็น941นะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นได้ก็คือ41กับ49ตัวแปรของเขา หรือว่าตัวแทนของเขา นะครับตัวแทนของเขา4คือเลข0นะครับ4คือเลข0 9คือเลข6ตัวที่ผมเน้นนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคกันในวันที่17เดือน2 2569โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ